สวัสดีค่ะ ปันปันเองจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ ปันปันจะมาแนะนำศูนย์บรรณสารและสื่อการศึกษา หรือเรียกง่ายๆว่า ห้องสมุด ให้ทุกๆคนได้รู้จักกันค่ะ เริ่มกันเลย Let's go อาคารศูนย์บรรณสารหรือ เอ วี Building ตั้งอยู่ระหว่างอาคารโรงอาหาร ดี หนึ่ง และอาคารบริการวิชาการ เอ เอส มีพื้นที่บริการทั้งพื้นที่นั่งอ่าน พื้นที่การเรียนรู้ และสันทนาการอย่างครบครัน ตั้งแต่ชั้น สอง ถึงชั้น ห้า ห้องสมุดเปิดให้บริการตามเวลาดังนี้ ทั้งนี้น้องๆสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงเวลาการให้บริการผ่านทาง Library Website และช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆของห้องสมุด นักศึกษาสามารถสมัครสมาชิกห้องสมุดเพื่อใช้บริการต่างๆได้ง่ายๆ โดยไปที่หน้าเว็บไซต์ จากนั้นเลือกเมนู User Register และสามารถเลือกวิธีสมัครได้สองวิธีคือ สมัครผ่านลำดวนเมล หรือ อาร์ อี จี Account ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าพื้นที่ห้องสมุดมีอะไรบ้างที่นักศึกษาจะสามารถมาใช้บริการ เรามาเริ่มกันที่ชั้น สอง เราเรียกว่า M Learning Space เป็นพื้นที่สำหรับการแลกเปลี่ยน การเรียนรู้ และกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับนักศึกษาและบุคลากร เปิดให้บริการทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ พื้นที่ Living and Learning Zone เป็นพื้นที่ด้านหน้าห้องสมุดสำหรับการแลกเปลี่ยน การเรียนรู้ และยังมีมุม Happy Corner ให้บริการอาหารว่างและเครื่องดื่มฟรีในช่วงสอบ ชั้น สาม จะเป็นพื้นที่สำหรับกิจกรรมและการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยให้บริการดังนี้ พื้นที่ Edutainment Zone บริการห้องมัลติมีเดียกลุ่มขนาด หกถึงสิบ ที่นั่ง จำนวน หก ห้อง สำหรับรับชมภาพยนตร์ออนไลน์ สามารถจองใช้ห้องผ่านทางเว็บไซต์ห้องสมุด Self Access Learning Room บริการเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับนักศึกษา อาจารย์ และบุคลากร มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง หอประวัติมหาวิทยาลัย เป็นแหล่งรวมคลังจดหมายเหตุของมหาวิทยาลัย และนิทรรศการถาวร เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาในระยะ สิบ ปีแรกเริ่ม นำเสนอพัฒนาการด้านต่างๆ และรวบรวมภาพถ่ายแห่งความทรงจำ ทั้งนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ เกียรติประวัติ และสืบสานความภาคภูมิใจให้กับนักศึกษา บุคลากร ตลอดจนผู้สนใจทั่วไป ส่วนชั้น สี่ จะเป็นพื้นที่นั่งอ่าน ชั้นแสดงหนังสือทั่วไป และห้องค้นคว้ากลุ่ม โดยให้บริการดังนี้ หนังสือภาษาไทย หนังสือภาษาอังกฤษ Counter Reference ห้องค้นคว้ากลุ่ม Study Room ห้องที่ หนึ่ง ถึงห้องที่ ห้า และสุดท้ายคือพื้นที่ชั้น ห้า เป็นพื้นที่นั่งอ่าน ชั้นแสดงหนังสือเฉพาะด้าน และห้องค้นคว้ากลุ่ม โดยให้บริการดังนี้ หนังสือกฎหมาย หนังสือทางการแพทย์ หนังสือภาษาจีน Quiet Area ห้องค้นคว้ากลุ่ม Study Room ห้องที่ หก ถึงห้องที่ ยี่สิบ ห้องสมุดมีทรัพยากรให้บริการที่หลากหลาย และหากนักศึกษาต้องการสืบค้นข้อมูลทรัพยากร ก็สามารถสืบค้นผ่านระบบสืบค้น ทั้งการค้นแบบ Single Search Search in Library หรือค้นจาก Reading Guide นอกจากนี้ยังสามารถติดตามตารางการอบรม และลงทะเบียนเข้าร่วมการอบรมการสืบค้นผ่านเว็บไซต์ของห้องสมุด นอกจากนี้เรายังมีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่น ๆ ให้บริการ รวมถึงบริการของห้องสมุดที่จะช่วยให้น้อง ๆ ได้รับทั้งความรู้และความบันเทิง แล้วเจอกันที่ห้องสมุดนะคะ ปันปันรออยู่